I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way.
ไม่สุงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับไก่นะคะ <laughs> วันนี้มาเปิดคลิปเนี่ยที่กระท่อมข้าวโพดเลยนะคะ มาหาที่ร่มๆหน่อย เพราะว่าคือวันก่อนน้องสนได้ทำคลิปอธิบายเนาะว่าทำไมเมืองยางถึงไม่สามารถเมืองยางเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าหรือไม่นะคะ แล้วก็ได้อะไรอะได้พูดคุยนะคะ เรื่องของเมืองลาเนาะได้บอกให้ทุกคนเล่าให้ทุกคนได้ฟังอย่างคร่าวๆกันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสเราจะมาทำความรู้จักเมืองลานะคะ ไม่ใช่เมืองยางนะคะ เมืองลานะคะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ จะมาทำความรู้จักเมืองลาให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะวันก่อนก็ได้เล่าให้ฟังแบบคร่าวๆกันแล้วนะคะ ก็น่าจะแบบว่าเข้าใจกันอยู่นิดๆเนาะวันนี้ก็เลยจะเนี่ยคือว่าเอ้าทำไมน้องสนจะทำความรู้จักเมืองลายังไง น้องสนสามารถไปเมืองลาได้แล้วเหรอ ยังนะคะ ยังไม่สามารถไปได้นะคะว่าน้องสนก็เคยไปอยู่เมืองลานะทุกคนก็อาจจะแบบมีรูปภาพที่ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ที่เมืองลาทุกคนเนาะก็เลยวันนี้กะว่าจะเอารูปภาพนั้นมาให้ทุกคนดูว่าเมืองลาเขาบอกเมืองลาเป็นยังไงทำไมถึงแบบมีคนว่าเมืองลาเจริญเมืองลาแบบว่าเป็นเมืองใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันน่าท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้มีรูปภาพนะคะมาพร้อมกับรูปภาพเลยนะคะ เพื่อที่จะมาเล่าว่าสถานที่นี่คือที่ไหนมันมีอยู่ตรงไหนอยู่ที่เมืองลาหรือเมืองอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็เมืองลามันอยู่ส่วนไหนของรัฐฉานนะคะ เมืองลาอยู่แถวไหนนะคะ ไปทางไหนนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำความรู้จักให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เท่าที่น้องสนจะอธิบายให้ทุกคนฟังได้นะคะ งั้นก่อนเราจะไปอธิบายไปดูรูปนะคะ ว่าเป็นสถานที่ไหนที่ไหนบ้าง น้องสนจะพาทุกคนไปดูในแผนที่ของรัฐฉานก่อนเนาะว่าเมืองลาอยู่ส่วนไหนอยู่จุดไหนของรัฐฉานนะคะ อันนี้ก็เคยแบบเล่าไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะทุกคน ยิ่งแบบ 2-3 รอบก็ยิ่งดีเนาะจะได้แบบจำกันอย่างขึ้นใจอย่างเงี้ย <laughs> โอเคค่ะ งั้นเราไปดูว่าเมืองลาอยู่ส่วนไหนของรัฐฉานนะคะ ไปกันเลยค่ะแลนแทนแทนนี่นะคะ ก็ได้เอาแผนที่ที่แขวนอยู่ในบ้านนะคะ มาแขวนไว้ข้างนอกนี่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนดูเนาะว่าเมืองลาอยู่ที่ไหนนะคะ เมืองลาอยู่ที่ไหนเอ่ยนี่ ก็เรามาดู นี่นะคะ ทุกท่าน อยู่นี่ค่ะ เมืองยางอยู่จุดนี้นะคะ นี่ เมืองยางแล้วก็ไปเมืองลานะคะ แล้วก็เมืองมาก็อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเมืองลา มันจะแบบที่แบบเป็นในเมืองอะแต่ว่าเมืองมาก็เป็นสถานที่เมืองมานะคะ ก็เป็นทางผ่านไปคาสิโนคาสิโนก็จะอยู่จุดที่เมืองมานี่แหละนะทุกท่าน ก็เดี๋ยวจะอธิบายเนาะว่าเมืองลาก็เป็นเมืองนี้นะคะ ถ้าข้ามไปเนาะเขตนี้ก็คือเมืองจีนแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นไปเชียงตุงนะคะ เชียงตุงก็ไปทางนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็แบบประมาณนี้นะคะ เมืองลาก็อยู่นี่อยู่ ทางตะวันออกในประเทศรัฐฉานเมียนมานะคะ นี่จ้า ก็แบบนี้นะคะ โอเค คงรู้แล้วนะคะ ว่าเมืองลาอยู่ส่วนไหนอยู่จุดไหนของรัฐฉานนะคะ ใกล้เมืองยางหรือไกลเมืองยางนะคะ ก็ไปก็ประมาณชั่วโมงนึงเนาะนี่จ้ะจากเมืองยางเทศมาเมืองลานะคะ แต่จะบอกว่าหมู่บ้านที่น้องสีนวลไปอยู่กับพี่สาวนะคะ เป็นเมืองม่านะคะ เป็นเมืองม่านะคะ ไม่ใช่ในเมือง ไม่ใช่ในตัวเมืองเมืองลานะคะ จะเป็นเมืองม่าค่ะ ที่พี่สาวน้องไปเช่า ร้านแล้วก็ตัดเสื้อผ้าเนาะ น้องก็ได้ไปช่วยพี่สาวเนี่ยก็ไปอยู่เมืองม่าเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับหมู่บ้านเมืองม่านี่มากเลยนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ได้รู้แล้วนะคะว่าเมืองลาอยู่ส่วนไหนของรัฐฉานอยู่ใกล้เมืองยาง เท่าไหร่นะคะใกล้เมืองยางไหมนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะคะ แต่ว่าในเมืองลาที่สถานเอาว่าก่อนนะคะ ที่มันเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่มีแบบชื่อเสียง ดังนะคะ ไม่ใช่ลังเสียงดัง <laughs> ชื่อเสียงดังนะคะ ก็จะมีอยู่ ธาตุหลวงธาตุหลวงเมืองลาพระธาตุหลวงเมืองลานะคะ แล้วก็ ตลาดหลวงเมืองลานะคะ แล้วก็หนองหลวงเมืองลานะคะสามที่นี่แหละ ถ้าแบบ เมื่อก่อนที่ตอนสมัยพี่สาวน้องเป็นสาวอย่างเงี้ยเนาะก็ไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยต้องไปพระธาตุหลวงพระธาตุหลวงเมืองลานี่แบบชื่อเสียงดังมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ก็ไม่มันไม่ค่อยคึกคักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เมื่อก่อนคือคึกคักมากคนก็ จากเมืองยางไปเมืองลาก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณนั้นนะคะ กว่า 1 ปีไปเที่ยวเมืองลาสักประมาณ1ครั้งหรือว่า3 ปีไป1ครั้งนะคะเพราะเมื่อก่อน ถนนมันก็ไม่ได้ดีนะคะ ไปก็ 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเนาะ พี่สาวน้องก็เป็นสาวอย่างเงี้ยก็ขี่มอไซค์ขับมอไซค์ไปเป็นแบบเป็นกลุ่มไปเที่ยวกันเงี้ย ก็ไปเที่ยวพระธาตุหลวงเมืองลานะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ชมกันว่าพระธาตุหลวงเมืองลาเป็นยังไงนะคะ ที่ว่านักว่าหนากันนะคะ ทุกคน ไหนเอ่ย นี่จ้า นี่นะคะ พระธาตุหลวงเมืองลาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่า เห็นกันหรือเปล่านะคะ น้องสนก็ต้องไปแบบเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องหันทางไหนดีอะ รู้สึกว่าเหมือนมันเห็นแต่ภาพน้องสนขึ้นอะ นี่แหละนะจ๊ะทุกท่านอันนี้แหละค่ะ คือพระธาตุหลวงเมืองลานะคะ นี่คือตอนกลางคืนนะคะ ก็จะแบบประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คือรูปภาพมันที่จะบอกเลยนะคะ ว่ารูปภาพที่น้องสีนวลจะ มาให้ทุกคนชมก็คือสถานที่ที่น้องสีนวลได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองมาแล้วนะคะ ถึงจะมาอธิบายให้ฟังได้มาเล่าให้ฟังได้นะคะไม่อย่างนั้นคงเล่าไม่ได้นะคะ นี่จ้ะทุกท่าน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้พระธาตุหลวงเมืองลาค่ะ เดี๋ยวจะแบบดูก่อนเนาะว่าพระธาตุหลวงเมืองลามีที่ไหนอีก นี่ค่ะนี่ค่ะ กับสาวๆนะคะนี้ นี่นะคะ รู้สึกว่าน้องสนมาอยู่ไม่ถูกที่เนาะ เหมือนมันไม่ถูกสถานที่ยังไงไม่รู้อะ นี่ค่ะนี่แหละค่ะตอนเมื่อกี้ตอนกลางคืนนะคะแต่นี่คือกลางวันนะคะนี่ ก็มีใครบ้างมีเนี่ยมีสาวๆน้อง กลุ่มน้องอะไปฟ้อนรำกันนะคะนี่ ก็จะแบบประมาณนี้นะคะอันนี้แหละค่ะพระธาตุหลวงเมืองลาที่แบบชื่อเสียงดังนะคะก็ต้องไปไหว้พระนะเนาะนี่ก็จะอยู่จุดนี้นะคะมองไปเห็นในเมืองลานะคะ ในตัวเมืองเมืองลานี่อันนี้ก็จะเป็นน้องสีนวลนะคะไปถ่าย นี่ค่ะสถานที่เดียวกันเลยค่ะพระธาตุหลวงเมืองลานะคะนี่ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะอันนี้นี่แล้วก็อันนี้ก็จาก มุมนะคะมองจากพระธาตุหลวงเมืองลามองไปเห็นเมืองลาค่ะนี่เมืองลาก็จะแบบประมาณนี้นะคะอันนี้คือผ่านมาประมาณ3 ปีแล้วเนาะ3 ปีก็ แต่ตอนนี้ ผ่านมา3 ปีนี่คือเจริญกว่านี้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เมืองลาก็จะมีตึกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวจะมีภาพที่แบบเป็นเมืองลานะคะ อยู่ไหนเอ่ยนี่อันนี้ก็จะเป็นเมืองลาตอนกลางคืนนะคะ ก็จะสว่างสวยงามประมาณนี้จ้าอันนี้ก็น้องสนได้ถ่ายด้วยกับมือน้องสนเองนะคะ นี่ ก็ไปเที่ยวพระธาตุหลวงตอนกลางคืนอ่ะ ก่อนที่จะไปเที่ยวอันนี้คือถ่ายไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ นี่เมืองลาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้าเปลี่ยนสถานที่หน่อยนะคะทุกคนคือว่าอยู่ข้างนอกมันไม่ค่อยโอเคนะคะเพราะว่า มันสว่างเกินอะทุกคนก็อาจจะไม่เห็นรูปภาพที่น้องสีนวลให้ทุกคนได้ชมนะคะ คือ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วถึงพระธาตุเนาะ นี่ค่ะก็จะเป็นพระธาตุแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะนี่ พระธาตุหลวงเมืองลานะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ที่ว่าถ้าใครไปต้องได้ไปอ่ะแล้วก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยว มากันนะคะถ้าใครไปก็ต้องได้ไป ไหว้เนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมใหม่ๆเนาะ ตอนกลางวันก็จะแบบประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตอนกลางวันนะคะ ก็เป็นน้องสีนวลเองนะคะนี่ไม่ใช่ใคร <laughs> ผ่านมา2 ปีแล้วนะคะนี่พระธาตุหลวงอันนี้คือตอนกลางวันค่ะก็จะมีพระพุทธรูปยืนนะคะ แต่ว่ามือของพระพุทธรูปอันนี้เขาเพิ่งแบบเปลี่ยนใหม่นะคะเมื่อก่อนเป็นยังไงอะเมื่อก่อนน่าจะเป็นแบบชี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะน่าจะเป็นพระพุทธรูปแบบว่ายืนแล้วชี้ไปที่เมืองลา นะคะหรือว่าทำแบบนี้น้องสนก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแล้วนะคะลืมแล้วอ่ะอันนี้มือพระพุทธรูปอันนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่นะคะเขาเพิ่ง สร้างใหม่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ เรามาดูในเมืองลาเนาะ เมืองลาตอนกลางวันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่นะคะ อุ้ย เมืองลาค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ในเมืองลา ในเมืองลาแท้ๆนะคะ เมืองลาตอนกลางวัน แล้วเราไปหาเมืองลา อันนี้ก็เราไปหาเมืองลาตอนกลางคืนกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไง นี่เลยจ้า เมืองลาตอนกลางคืนค่ะ คือเมืองลาเวลาตอนกลางวันอาจจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนสวยมาก เพราะว่าเขาแต่งไฟ LED อะทุกคนคือแบบอลังการมาก อยากจะรู้ว่าค่าที่เขาแต่งค่าไฟเนี่ย ค่าไฟ LED เขานี่จะหมดเท่าไหร่นะคะ คือทุกคนคือมันขนาดเราอะน้องสนไม่เคยไปเที่ยวเมืองลาว่ากลางคืนใช่ไหมแล้วก็มีวันหนึ่งไปเมืองลาไปกับพี่เขยแหละพี่เขยวิ่งรถนะคะ พี่เขยวิ่งรถทักขี้เหล็กแม่สายอะไรอย่างเงี้ยเมืองลาเมืองยางเชียงตุงทักขี้เหล็กแม่สายนะคะ วันนั้นพี่เขยน้องกลับจากแม่สายเพื่อที่จะไปเมืองลานะคะ ก็กลับแบบว่า ออกมาสายไงออกจากแม่สายมาสายมันก็เลยถึงแบบเย็นนะคะ ถึงแบบค่ำหน่อยเนาะหัวค่ำแหละ น้องก็ไปกับน้องก็อยู่ที่เมืองยางรอพี่เขยกลับจากแม่สายมาเพื่อที่จะมารับน้อง ที่จริงก็ไม่เรียกว่ารับนะคะ เพื่อน้องจะติดรถพี่เขยไปเมืองลากับพี่เขยนะคะว่า พี่สาวน้องกับพี่เขยก็อยู่เมืองลาเนาะเปิดร้านเย็บเสื้อผ้าแหละก็เลยจะไปช่วยพี่สาวเย็บเสื้อผ้า คือวันนั้นไปอ่ะ ไปแล้วคืออุ้ยที่ไหนวะทำไมไฟมันสว่างอ่ะ ไฟมันสว่างมากขนาดเราไม่เห็นเมืองไม่เห็นอะไรเราจะแบบมองข้ามภูเขาอ่ะ มันจะเป็นภูเขาอย่างเงี้ย คือไฟมันสว่างอย่างนี้ขึ้นมาเลยอ่ะ แล้วพอไปถึงปุ๊บ <gasps> เมืองลาตอนกลางคืนสวยขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบ มันแบบสว่างไปหมดอะทุกคนตื่นอกตื่นใจตื่นเต้นมากเลยอะไม่เคยเห็นเมืองลาตอนกลางคืนนะคะ เมื่อก่อนนั้นเพราะพี่สาวก็เพิ่งไปเปิดเมืองลาเอาไปเปิดร้านเย็บเสื้อผ้าเมืองลาไม่นานไงตอนนั้นคือไปแล้วไปเห็นเมืองลาตอนกลางคืนแบบว่าไฟ LED อย่างนี้เต็มไปทั้งหมดก็ตื่นเต้นไงตื่นตาไง อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุนะคะเนี่ยเห็นไหมสีเหลืองๆก็เป็นพระธาตุค่ะ พระธาตุที่น้องสนให้ทุกคนชมไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะอยู่จุดนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ จะเป็นกลุ่มที่ น้องสีนวลนะคะ ไปอยู่ในหมู่บ้านนั้นเนาะ แล้วก็ไปนี่ไปสอน สาวน้อยนะคะ สาวก็ไม่ได้น้อยนะคะ ก็ตัวแบบเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวเหมือนไตลื้อค่ะนะคะ เพราะเขาเป็นไตลื้อเนาะ ไม่ใช่ไตเขินนะคะ ไตลื้อนะคะ นี่ก็จะแต่งตัวไตลื้อนะคะ ก็เนี่ยก็เป็นหัวหน้าก็ไปเมื่อก่อนไปเราไม่มีเพื่อนไงเนาะ ก็เป็นหัวหน้าเด็กๆไงทุกคนนี่ก็จะน่ารักกันแบบนี้เราก็ใส่สีแดงเสื้อสีแดงไปแล้วก็เป็น แก๊ง <laughs> เป็นหัวหน้าแก๊ง <laughs> หัวหน้าทีมนะคะ ก็น้องสนไปก็ไม่มีเพื่อนทุกคน เพื่อนอะไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะเขาไม่อยู่ในหมู่บ้านกันแหละเขาทำงานกันนะคะ ต่างคนต่างทำงาน นี่ก็จะเป็นแบบเด็กๆอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เขามีงานนะคะ ในหมู่บ้านที่น้องไปอยู่เขามีงานกันก็เลยนี่จ้ะก็จะใส่ชุดเหมือนกันหมดนะคะ ทั้งคนแก่คนหนุ่มคนเด็กนะคะ ใส่เหมือนกันหมดสีชมพูเห็นไหมเด็กๆก็ใส่สีชมพูนี่ก็เนี่ยแม่เขาป้าเขาอะไรก็ใส่สีชมพูหมดเหมือนกันนะคะ มีแต่น้องสองคนเดียวที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะเพราะเป็นคนเมืองยางไง อันนี้เนี่ยก็เกิดโรคระบาดแล้วนะคะ เนี่ย ก็น่าจะได้1 ปีนะน่าจะครบ1 ปีแล้วนะคะเมื่อก่อนโรคระบาดมันเกิดแต่ว่ายังไม่เปิดยังไม่ปิดถนนไงน้องสนยังอยู่ที่เมืองลาอยู่เลยอะอยู่ที่เมืองม่านะคะ เมืองม่านี่เขาแต่งตัวกันแบบสามัคคีกันมากอะใส่ชุดเหมือนกันเนี่ย เห็นทรงผมแบบนี้ไหมคะ ทรงผม12 ปันนานะคะ หรือไตลื้อเนาะนี่เขาก็จะทรงผมทำทรงผมแบบนี้เลยนะคะ เขาก็พูดภาษาไตลื้อกันนะคะ ไตลื้อ น้องสินวลไปพูดกับคนอื่นก็แปลกๆหน่อยเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาอะไรดีอีก น้องสินวลเคยไปเปิดร้านขายส้มตำเนี่ยก็เป็นร้านที่พี่สาวไปเช่าเย็บเสื้อผ้าก็เป็นร้านแบบนี้นะคะ ร้านนี้เองค่ะ ค่าเช่าก็แพงมากนะคะ ตรงที่นู่นอ่ะ อันนี้ก็เป็นร้านน้องสินวลนะคะ นี่ก็จะมี ร้านสาวน้อยนะคะ ร้านสาวน้อยนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างก็มี เมนูเนาะแล้วก็มีภาษาจีนด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะเปิดขายส้มตำไปหน้าร้านนะคะ เปิดไป พี่สาวก็เย็บเสื้อผ้าอยู่ในร้าน น้องก็ขายส้มตำในร้าน พอมีคนมาซื้อส้มตำก็วิ่งออกมาขายของ ถ้าไม่มีก็ไปช่วยพี่สาวเย็บเสื้อผ้านะคะตอนนี้แหละค่ะ น้องก็หารายได้เสริม ตามไปด้วยนะคะ โอเค แล้วตอนนี้มาดูภาพอันนี้นะคะ ว่า ที่ว่า เด็กวัยรุ่นเนาะบ่าวสาวเขาที่แบบว่าน้องไม่มีเพื่อนไปอยู่เมืองม่าแล้วไม่มีเพื่อนเพราะเขาทำงานก็ทำงานนี่ค่ะทำงานคาสิโนนะคะ อันนี้ไม่ใช่คฤหาสน์หรือไม่ใช่วังอะไรนะคะ มันคือคาสิโนแบบว่าอลังการมากนะคะ เยอะมากแต่นี่คือ ที่ภาพที่น้องสนมีไว้เนาะก็ได้ถ่ายไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นคาสิโนนะคะ คือคาสิโนไปเห็นแล้วคือ โอ้ตกใจ มีที่ไหนอีกนิดนึงอะไม่เหมือนมันจะมีคาสิโนที่สอง อยู่สองที่นะที่น้องสนเก็บไว้อ๋อนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ทีมไหนทีมนั้นนะคะ ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นรถที่คนอื่นเขาไปกันเนาะ ไปเล่นกันนะคะนี่ เขาก็จะทำงานแบบนี้กันนะคะ เงินเดือนก็ได้ดีนะคะ เดือนละประมาณ 2-3 หมื่นบาทนะคะ 2-3 หมื่นบาทนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็เนาะ เงินเดือนก็ดีไง คนทำงานคาสิโน แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะคะ ถึงน้องไปแล้วไม่มีเพื่อนนั่นแหละค่ะ <laughs> เพราะคนอื่นเขาทำงานกันหมดนะคะ มีแต่น้องเลยเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กๆ
แล้วอันนี้ก็เป็นรูปที่
<laughs> ตลกมาก
ไม่ต้องโฟกัสน้องสีนวลนะคะ <laughs> เป็นรูปที่น้องสนเพิ่งไปเมืองลาไปเมืองมานะคะ ไปที่พี่สาวอะไปแรกๆนะคะ ประมาณ ผ่านมา 2-3 ปีนะคะเฮ้ยนานแล้วมั้ง นะคะจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็นี่อยากให้ดูข้างหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังนี้คือเขาจะทำ อะไรอะ สวนนะคะ เขาจะมาทำสวน ถ้าเขาแบบทำนาเสร็จแล้วเขาจะทำปลูกเนี่ย ปลูกแบบนี้ต่ออีกเลยนะคะ เศรษฐกิจดีมาก เห็นภูเขาแบบนี้ไหมคะ ภูเขาที่เห็นไปแบบนี้ไม่ใช่ต้นไม้นะคะ มันเป็น ไร่กล้วยนะคะ สวนกล้วยนะคะ เนี่ย ภูเขานี้มันไม่ใช่แบบว่า ถ้าเป็นภูเขาอันนี้ก็จะเป็นยางพารานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยค่ะ แล้วส่วนอันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันนะคะ เขาทำแบบนี้แบบ เยอะมากอะทุกคนกว้างมากนะคะ แล้วส่วนที่เห็นขาวๆนี่ก็จะเป็นต้น อะไรอะต้นอะไรอะเขาเรียก เขาไม่รู้ว่าเรียกอะไรไม่รู้นะคะ มันจะเป็น หมักผาเครือทุกคนเขาเรียกหมักผาเครือนะคะ ที่ภาษาไทยใหญ่ เนี่ยขนาดภาพเดียวนี่เห็นเลย การทำมาหากินนะคะ ก็จะมีสวนไม่เป็นพริกหรือเปล่า ไม่สวนอะไรก็สวนอย่าง ไม่เป็นต้นอะไรก็ต้นอย่างนึงแหละ อันนี้คือ หนึ่งอย่างนะคะ แล้วอันนี้ก็คือหนึ่งอย่าง อันนี้ก็สวนกล้วยนี่ก็ยางพารานะคะ เห็นไหมภาพหนึ่งนี่ ดูสิ เราก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็นี่ก็จะเป็น ไร่สตอนะคะ ไร่สตอ ใกล้ๆคาสิโนเลยนะคะ เนี่ยต้องเลยคาสิโนไปนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นไร่สตอแบบว่ากว้างมากไร่สตอก็มีหลายไร่มากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็น มีสระว่ายน้ำเยอะมาก น้องแบบชอบไปว่ายน้ำมากเลยนะคะ เผื่อขายาว เผื่อขาจะยาวอย่างเงี้ยทุกคน ก็แบบนี่ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ ไปเล่นน้ำกับพี่พองแก้วอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ แต่นี่คนละสระกันนะคะ ไม่ใช่สถานที่เดียวกัน เมื่อกี้กับตอนที่น้องสนอยู่นี่คือ คนละสถานที่นะคะสระน้ำคือแบบสระว่ายน้ำมีคนมาเล่นเยอะมากอ่ะ คนก็เยอะ คนสถานที่เที่ยวก็เยอะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน Adidas แบรนด์เนมนะคะ อันนี้ไม่ใช่แบบว่านอกประเทศหรืออะไรนะคะ ในเมืองลานี่แหละค่ะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ เห็นไหม ไม่กล้าเข้าอ่ะ เห็นร้านมันหรูอย่างเงี้ย โอ้โห จะเอาตังค์ที่ไหนไปใช้จ่ายคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ น้องสนจะนำเสนอ อันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่น้อยคนที่รู้ว่าอยู่ในเมืองลานะคะ น้อยคนรู้ว่ามีอยู่ในเมืองลา แล้วก็น้อยคนที่จะได้ไปถึงนะคะ ถ้าใครที่ได้ไปถึงคือต้องอึ้งเลยอะมันสงบมาก แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเจ้าอาวาสนะคะ เจ้าอาวาสที่ไปก่อสร้างไปอยู่ที่วัดนี้เขาเรียกว่าผาต้านะคะ ผาต้า ป่าต้า ป่าต้าไม่ใช่ผาต้านะคะ ป่าต้านะคะ เรียกว่าป่าต้านะคะ ดู เจ้าอาวาสเขาคือเป็นคนไทยนะคะ เขาว่าเมื่อประมาณหลายสิบกว่าปีนะ 20-30 ปีน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ไปเดินธุดงค์นะคะ แล้วก็เดินไปไปปฏิบัติธรรมอะไรในป่าเงี้ย ก็เลยไปถึงจุดนี้นะคะ สถานที่นี้นะคะ สถานที่นี้เมื่อก่อนมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมเป็นวิดีโอนะคะ เมื่อก่อนมันไม่ได้มีอะไรเลย ก็เลยไปอยู่ประมาณได้โอ้โหหลายสิบกว่าปีนะคะ แล้วก็ไปสร้าง นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าไปอุ้ยน้องสนเคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เคยไป คือไม่อยากเชื่อว่ามันอยู่ในเมืองลา ไม่อยากเชื่อแม้แต่สักนิดเดียวเลยนะคะ นี่ มันเหมือนแบบเหมือนเมืองไทยอะเหมือนเชียงใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ดูสิทุกคน อันนี้ที่เมืองลานะคะ ตัวน้องสีนวลเคยไปสัมผัสมาแล้วนะคะ สถานที่นี้ แต่ว่าเมื่อก่อนที่น้องไปยังไม่ได้ก่อสร้าง ยังไอที่ก่อสร้างนี้ยังไม่ได้เสร็จนะคะ นี่เลยค่ะ วิวแบบนี้จริงนะคะ แล้วก็จะมีนกยุงนะคะ นกยุงจริงนะคะ นี่แหละ ที่น้องสีนวลไปถ่ายรูปนะคะ นี่สถานที่นะคะ วิวก็จะเป็นแบบนี้เป๊ะเลย นี่นะคะ คือน้องสนอยากไปทำคลิปที่นี่มากอะตอนนี้ก็เลยแบบอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยได้เอานำคลิปนำรูปภาพที่เคยไปมาเนาะ นี่ก็จะแบบประมาณนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเยอะมากนะคะ ภูเขาทั้งภูเขาใหญ่ๆนี่เขาแบบว่ายกถวายให้กับในวัดนี้นะคะ ภูเขาใหญ่มาก ที่ว่าตัวน้องได้ไปถึงมาแล้วก็นี่เลยค่ะ สถานที่เดียวกันไหมเอ่ย นี่นะคะ นี่นะคะ ที่นี่นะคะ น้องสนก็จะยืนอยู่จุดนี้นะคะ นี่ ก็เป็นสถานที่นี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ คือแบบโอ้โหมันอลังการมาก น้องสนไปแล้วแบบ <gasps> อาปากค้างเฮ้ยอันนี้มันคือสถานที่ที่ใกล้ๆเมืองยางเราอยู่ในเมืองลาเนี่ยนะแบบไม่อยากเชื่อ มันจะเป็นสถานที่ที่มองเห็นเขตพม่ากับเขตจีนนะคะ แบบมองเห็นเมืองลาแล้วก็มองเห็นเมืองลาแล้วก็เมืองจีนอะมันอยู่สูงมากอะภูเขา เนี่ยน้องก็ไปนั่งถ่ายวิวแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมวิดีโออีก อันนี้น้องสนไป เซฟในนี่ ในค่อยโชว์มานะคะ นี่ นี่มันคือรูปเดียวกันเองเหรอ รูปนี้เปล่านะคะ นี่แหละค่ะ ที่น้องสนไปยืน ที่ไปนั่งถ่ายรูปก็ที่นี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้เขาสร้างใหม่เลยนะคะ สร้างใหม่ข้างล่างนี้ พระธาตุนี้ตอนน้องสนไปก็ยังไม่สร้างเลยนะคะ เนี่ย ตอนน้องสนไปอันนี้ยังไม่มีนะคะ ที่น้องสนไปนั่งถ่ายก็ที่นี่แหละค่ะ ก็จะมีพวกเดี๋ยวอย่างนี้นะคะ โอ้โห แบบนี้นะคะ นี่แหละนะคะ ทุกท่านก็เป็น สถานที่ที่น้องสนอยากไปมากนะคะ คือเกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งไปแค่หนึ่งครั้งก็สถานที่นี้แหละที่ไปแล้วแบบอ้าปากค้างจริงๆ คือไม่อยากเชื่อว่ามันอยู่ในเมืองลา มันคือ เรียกว่า ป่าต้านะคะ ป่าต้าเจ้าอาวาสเป็นคนไทยนะคะ บอกว่าไปเดินธุดงค์แล้ว รู้สึกว่าถูกชะตากับที่นั่นอ่ะ มันเป็นภูเขาใหญ่มาก แล้วก็ มัน คนมันจะมีเจ้าของเนาะ เจ้าของที่นั่นก็ยกภูเขาทั้งภูเขานั้นนะคะ ถวายให้กับในวัดนะคะ แล้วก็เจ้าอาวาสด้วยเสียงหนึ่ง แล้วก็เจ้าอาวาสอะไรนะ แล้วก็เจ้าอาวาส องค์นั้นนะคะ ก็ได้สร้างเนี่ย ได้สร้างที่น้องสอนให้ทุกคนได้ชมนะคะ ได้สร้างวัดสร้าง โอ้โหแบบ น้องไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแล้วนะคะ ก็ได้แต่เป็นความทรงจำนะคะ ความทรงจำที่ดีในการละครั้งหนึ่งในชีวิตน้องเสือนะคะ ที่ได้ไปสถานที่ ที่นั่นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสไปอีกไหมนะคะ แต่หวังว่าถ้าโควิดหายแล้วไปแน่นอนค่ะ ยังไงต้องลุยต่อให้ลำบากแค่ไหนก็ต้องไปนะคะ เราต้องแบบไปไกลนะคะ ขึ้นภูเขาไปอย่างนั้นไปมองก็จะเห็นในเมือง มันจะเป็นเมืองลา แล้วก็มีถนนนะคะ นี่ก็เมืองจีนนะคะ เห็นแบบนี้เลยอ่ะ คือสุดยอดอ่ะ น้อง ยกให้เลย ไม่จำเป็นต้องไปเชียงใหม่หรือไปสถานที่ใดๆนะคะ น้องสวนอาจจะว่า เป็นสถานที่ที่แบบเห็นแล้วสบายใจ ไปแล้วแบบสงบอย่างเงี้ย ในรัฐฉานนี่ก็ว่าได้นะคะ ถ้าเดี๋ยวน้องสวนได้ไปเที่ยวในรัฐฉานมานะคะ มีสถานที่นี้แหละที่น้องสวนไปแล้วแบบ มันรู้สึกสบายอกสบายใจอย่างเงี้ย นะคะ สงบอย่างเงี้ย น่าอยู่มากเลยค่ะ ก็นี่นะคะ มันจะเป็นศิลปะของอะไรอะ น้องสนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ก็จะแบบประมาณนี้นะ สวยมาก
แล้วก็มีคนไปทำบุญเยอะมากเลยนะคะ เงิน ก็ไอที่คนหนึ่งเขาเอาเงินไปทำบุญก็ใช้ เพื่อที่จะสร้างวัดสร้างวาอย่างนี้แหละนะคะ ก็จะมีเจ้าอาวาสเป็นคนไทยนะคะ คือแบบ คือ ที่ตอนที่น้องสนไปเที่ยวแล้วไปถ่ายรูปอะรู้สึกว่า รูปมันไม่ค่อยสวยสักไม่ค่อยแบบสวยและชัดเนาะ เพราะตอนนั้นมือถือมันยังเก่าไงทุกคน <laughs> มือถือเก่านะคะ ก็นี่ ตอนไปยังไม่ได้ไปถ่ายมุมนี้เลยอะ <laughs> เดี๋ยวครั้งที่สองมานี่ไปแน่นอนเลยนะคะ ครั้งที่สองนี่ไปถ่ายมุมนั้นแน่นอนเลยค่ะ นี่แหละค่ะก็ นี่ก็จะเป็นนาฬิกานะคะ นาฬิกา เมืองลา ข้างๆ นาฬิกาสภานะคะ สภานาฬิกา ข้างๆก็จะเป็นตลาดนะคะ ใต้ล่างอ่ะก็จะเป็นตลาดหลวงเมืองลาค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ได้มาทำให้ทุกคนทำความรู้จักเมืองลาให้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะ เท่าที่น้องสนจะอธิบายได้บอกได้สถานที่ที่น้องสนได้ไปสัมผัสมาด้วยตัวเองนะคะ ว่ามันเป็นความรู้สึกมันยังไง สถานที่มันเป็นแบบไหน คือตอนที่น้องไป อยู่กับพี่สาวแรกๆนะคะ คือ ฟังไม่เข้าใจอ่ะ ฟังคำคนในหมู่บ้านเขาไม่เข้าใจเพราะเขาเป็นไตลื้อนะคะ ไตลื้อ แบบ 100% นะคะ ฟังอุ้ยแต่ว่าตอนนี้คือชินแล้วนะคะ เพราะว่าไปอยู่นานไงทุกคนไปอยู่ไปไปมามาแบบนี้ก็ชินแล้ว แล้วก็คุ้นเคยกับคนในหมู่บ้านนั้นนะคะ เวลาน้องไปก็โอ้กลับมาเหรออะไรเงี้ยคนก็ทักว่าเออบอกมาอีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวแบบขายไม่ขายส้มตำแล้วเหรอตอนนี้น้องสนไปเปิดขายส้มตำได้แค่ไม่กี่เดือนนะคะ แล้วก็ ต้องไปกรุงเทพนะคะ ไปกรุงเทพแล้วกลับมาก็จนถึงทุกวันนี้นะคะ ไม่ได้ไปเปิดขายอีกแล้วนะคะ ก็ได้เปิดที่เมืองยางแหละ แล้วก็โควิดมาก็ อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ <laughs> ก็เลยกลายมาเป็นยูทูบเบอร์น้องสีนวลเมืองยางไปจนได้นะคะ เรื่องราวก็เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ <laughs> ตลกมากนะคะ เรื่องราวของชีวิตก็เออเนาะ อันนี้ก็ <laughs> น้องสีนวลเห็นไหม อย่างนี้ ก็มองจากวิวนะคะ ที่จริงก็ไม่อยากให้เนี่ยดูแบบเมืองลานะคะ นี่จ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ มาให้ทุกคนดูภาพแล้วก็เล่าไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง น้องสนได้ไปความรู้สึกน้องสนมียังไงเนาะ ผู้คนทางนู้นเขาทำงานอะไรกันนะคะ ก็ได้ฟังแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้ด่านเปิดแล้ว บุกเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ ไปเลยจ้ะโก้เลยจ้ะเมืองลารอเราอยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไม่ส่งค่ะ สวัสดีค่ะ